สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้องกับประเด็นล่าสุดนะครับพี่น้องอ่าบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ออกมาเว้านะครับพี่น้อง ประเด็นก็คืออ่าคุณแพรวพราวนะครับพี่น้องได้รับอ่าจดหมายแล้วนะครับ หรือว่าโนติสนะครับที่ฟงอ่าที่ส่งยื่นฟ้องไปครับพี่น้องนะครับ อ่าจากนั้นก็ได้โทรนะครับมาหาบอสบิ๊กครับพี่น้องว่า อ่าสามข้อนี้เรียกร้องมานี่ต้องการอะไรสันว่าพี่น้องนะครับบิ๊กบอสก็ตอบไปว่าก็ต้องการสามข้อนั่นแหละนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับแพรวพราวก็บ่ได้เว้าหยังครับพี่น้องนะครับก็โยน ไปเจอกันที่ศาลอย่างเดียวเลยครับผมนะครับกรณีนี้คือเกิดขึ้นอย่างที่เจองานยากแน่นอนพี่น้องนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่คุยนอกรอบครับผมนะครับแล้วก็อาจจะไม่ไกล่เกลี่ยด้วยนะครับก็คือโยนไปให้คุยกันที่ศาลอย่างเลยพี่น้องก็คือต้องเอาหลักฐานพยานมาต่อสู้กันนะครับเรื่องนี้สรุปก็คือเบิ่งแล้วในยาวแน่นอนครับพี่น้องนะครับบ่จบง่ายๆแน่นอนครับพี่น้องนะครับ ถ้าคนที่คุยกันแท้ๆนี่ก็คือต้องเว้ากันยาวกว่านี้ครับพี่น้องนะครับแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันได้ครับพี่น้องแต่อันนี้คือสิบ่ได้ไกล่เกลี่ยกันตั้งแต่แรกนะพี่น้องก็คือสิยาวแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับดูแล้วนะครับ อ่าแบบซี่ก็อ่าคิดหนัก นะครับคิดหนัก กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า อ่าเหนื่อยแน่นอนนะครับในการต่อสู้ทั้งสามข้อครับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะข้อที่ อ่าปกครองบุตรนะพี่น้องนะครับข้อนี้ถือว่า น่าสิยากแน่นอนครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ต้องแบบ เอาหลักฐานมาสู้กันนะพี่น้องนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนี้อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับประทานโทษต้องขึ้นอยู่กับศาลท่านที่พิจารณาและก็ตัดสินครับพี่น้องนะครับแต่ว่านอกรอบนี่เบิ่งแล้วจากผู้ใหญ่บ้านพูดนี่ก็คือ คือสิเว้ากันบ่ได้แน่นอนครับพี่น้องนะครับไกล่เกลี่ยคือคือสิบ่ได้นะครับ น่าสิเจอกันที่ศาลนะครับพี่น้องนะครับนั่นล่ะพี่น้องนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดครับแบบนี้ครับ อ่าก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับพี่น้องอ่าคอยติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้สิจบแบบใดครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่ายาวแน่นอนครับเรื่องนี้ครับผมไม่จบง่ายๆแน่นอนครับผมนะครับ โอเคนะครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาฝากกับพี่น้องนะครับก็เป็นกำลังใจให้ บอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ อ่าหลายท่านก็ สงสารนะครับแล้วก็เห็นใจครับพี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้ก็หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาฝากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้นะครับถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวสิเอามาฝากอีกรอบนึงคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ